ไอ้อามมึงเกิดไหน
ไอ้บอก
หาหาตัวอาร์มเร็วมันต้อง
อ่ะแล้วแล้วเดี๋ยวกูขอถามหน่อยมึงเกิดตรงจุดที่ตัวเองตั้งเตียงนอนไหมหรือว่า
จุดแถวนี้แน่เลย
เออนั่นแหละคือตรงนั้นแหละแต่กูออกมาแล้ว
เกิดที่อื่น
เดี๋ยวนะขอดูทางข้างบนก่อน
อ่ะ ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง
เดี๋ยวนะขอดูก่อน ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
โอ้ยของกูอยู่นั่นนะ เก็บของก่อนดี ให้
สุริยา สุริยา
ให้กูเก็บของก่อน
ไอ้สัตว์ ถ้าถ้าเมืองบอกว่าจะไม่เลิกทำลายบ้านกูจะให้ปิดสถานะฆ่ากัน
เออใช่ต้องยอมรับ
ไม่ปิดหรอกไม่ปิดก็ไม่เป็นไรหรอก
นะ
ไม่ปิดก็ไม่เป็นไรหรอกแต่กูขอเก็บของก่อน
ท้าท้าทาย
เดี๋ยวกูขอเก็บของก่อนนะจะเอ๊ะ
เดี๋ยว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  มึงมึงค่ายไหนอ่ะอ่ะไม่ใช่ดิ
อยู่ตรงนี้อยู่อยู่ตรงข้างรถเนี่ยกำลังมาเก็บของเลยใช่ไหมคุณอามครับ ยิ้มแฉ่งเชียวครับ
กูขอเก็บของก่อน
แหมก็ไม่
กูไม่มีของ
ก็ไม่บอกให้เร็วกว่านี้ผมก็ตกใจฮะเอาเกิดใหม่ฮะ
ขอเก็บของก่อน
เกิดใหม่เลยเกิดใหม่เลย
มันกว่าไม่ฆ่ากันเยอะเลย
อ่าปล่อยแล้ววันนี้ตอนนี้เราจะปล่อยเขาเก็บของก่อนนะ
เดี๋ยวนะ ขอเก็บ อย่าพึ่งนะเก็บของก่อนนะ
อย่าตุกติกครับอย่าตุกติกครับ
ตัวกูตายได้อนาถมาก
<laughs> โป๊
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
ให้โอกาสครับให้โอกาส
ขอตั้งหลักก่อนเดี๋ยวบอกเอาก็คือเอาเลยนะ
อ่า
ที่มันบอกว่าเนียนเนี่ยจะบอกนะว่า
ดูดิดูดิดูดิว่าเคลียร์
เอาว่าตัวนี้ซ่อนเนียนได้มันเนียนไหนวะ
มันมีไหนที่มันแบบซอกหลืบอะไรพวกเนี้ยเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตรงไหนตรงไหน
เฮ้ย
ตรงไหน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 เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ยิง
สวีนเกนเชอร์ปืนอะไรวะ
เสร็จเลยไปเลย
เอออ่ะ แล้วมึงเกิดที่เดิมปะเนี่ยฮะ
แล้วมึงยืนจ้องกูอีกแล้ว
คอยเฝ้าครับเป็นผู้คุมครับเดี๋ยวจะตุกติกครับ ไม่ได้แล้วก็ตุกติกยิงครับ ตุกติกมีลั่นไกครับ
ตาม ทำยังกับบัตเซอร์อันนั้นเลย โอ้ไอ้นี่ก็มีเว้ย
เล็งอยู่นะครับตุกติกครับโป้งครับ เฮดช็อต ไปไปเลยไป
โอ้ยเราดูได้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะโอ้ยจะตามกูไม่
มีคนเฝ้าทางข้างบนข้างล่างครับไม่ต้องห่วงครับ
เอาทุกทีแหละครับ
เล็งอยู่นะครับ ทำอะไรครับ
นี่นะ
เฮ้ยนี่ <laughs> บังอาจเขาจะขโมยรถโอ้ศพศพแม่งติดอยู่บนหลังคารถ <laughs> โอ้ คุณโอ๊คครับมาดูนะครับคุณศพติดหลังคารถแล้ว
เห็นแล้ว
<laughs> บอกแล้วครับว่าอย่าตุกติกครับนะ ไม่ดีครับจะหนีก็ไม่บอกครับยิงเลยครับไม่ไม่ต้องตรงต้องถามครับ ตายเลย
โอ้แต่ดีนะที่ว่าเขาไม่ทำแบบสมจริงว่าล่างเลย
แอะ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  ถ้าของพังนะครับถ้าของพังนะครับผมไม่ไว้นะครับ อย่าตุกติกครับแอะแอะแอะท้าทายมัจจุราชท้าทายมัจจุสั่งสอนต้องสั่งสอน อย่านะครับอย่านะครับ
เก่งเลยมัน
เดี๋ยวของก่อน
อ่าไปไปแล้วเราก็เตรียมตัวครับเตรียมพร้อมรับมือ
หายเลยเรียบร้อยเลย
อะไรไม่หายไม่หายยังอยู่
ไม่หายเหี้ยอะไรหายแล้ว
ยัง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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูพาไปหาเดี๋ยวเดี๋ยว
หายแล้วไม่เหลือแล้ว
ไอ้อามหายจริงอ่ะ
จริง
อยู่นู้นไงตรงนู้นอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอต
หายั
วมึงหายแต่ข้าวของไม่หาย
ทำอย่างกูเป็นนักโทษ
เล็งอยู่นะครับกล้องส่องทางไกลครับ
เออแล้วถ้าถ้าถ้าเราจะยิงมันเนี่ยมันต้องเออมันต้องอยู่ในกรณีอะไรครับ
ถ้ามันทำร้ายเราหรือทำร้ายข้าวของในบ้านเราหรือใช้ของบ้านเราโดยไม่ได้อนุญาตเราก็นั่นแหละครับ ต้อง เอ่อ
อ๋อ
มึงจะยิงมาทำเชี่ยอะไรเนี่ย
ถ้ามันสับทีมีลั่นมือนะครับ
ใช่ใช่ถ้าถ้าเกิดเขาทำร้ายร่างกายเราเราก็ทำร้ายเขาเฮ้ยเสียงรถเสียงรถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหน
เฮ้ยอยู่ไหนเอาเฮ้ยไปแล้ว
ไป
อะไรเนี่ย
เชี่ยรถรถรถที่เร็วที่สุด เชี่ย
เอ็ดกูนะเอาติดที่หาย
แม่งไง เราปล่อยมันลอยนวลไปแล้ว
ไปเลย ขึ้นรถตามไปขึ้นรถตามไปขึ้นรถตามไป
เดี๋ยวเขารีบตามล่ารีบตามล่าเร็ว
ขึ้นรถตามไป
เฮ้ยดาวไอ้
เร็วเร็วเร็วเอาแล้วรถมันหัวทิ่มอยู่ <laughs> ไปยังไงเนี่ย เดี๋ยว
เดี๋ยวทำไรทำไรทำไร
งานนี้กูไม่ไหวละเอาไปเลยไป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 แม่งไอ้รถดีเร็วที่สุดของกู
เตรียมปืนไว้เตรียมปืนไว้เตรียมปืนเตรียมปืน
โอเค มาส่องทางไกลด้วยมึง ออกล่าแล้วออกล่าแล้ว บังอาจอย่างนี้ ต้องไล่จับครับต้องไล่จับ
ขาดเลย
ไหนวะ
ยังกับกูเป็นโจรเลยเฮีย
มันก็จะสมจริงได้วะนักโทษแหกคุกนักโทษแหกคุก
น้ำมันเหลือขนาดนี้คงไม่ใช่ของเรา
เฮ้ยเร็วเร็วคันนี้เร็วเอาเลยเราจะใช้คันนี้ไป
เออต้องใช้คันนี้ไล่ตามมัน
แต่เราต้องไปเติมน้ำมันก่อนนะ
พื้นที่มันก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่มันน่าจะอยู่ครับมันไม่น่าจะอยู่ไกลๆหรอก
เดี๋ยวต้องเติมน้ำมันก่อน
มันจอดปั๊มก่อนมันจอดปั๊มเติมก่อนเออ
มา มา
ตอนนี้รู้สึกว่า
ของครบแล้ว
ศัตรูเราจะได้อาวุธดีไปหมดแล้วนะไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเจอแล้ว
ชิบหายแล้ว
เจอแล้วเอาติดมึง มึง
อ้าวอย่าอย่าอย่า
ตายตายยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตะกี้รถทำไมพุ่งเร็วจังวะ เฮ้ยตะกี้รถแม่งบูมใช่ไหม
เวอร์ไป
มันขำอะไร
แหมมีเล่มีเล่กล
เดี๋ยว
โอ๊ยอะไร
เดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวอะไร
อะไรอะ
มานี่ก่อนเผื่อมันอยู่บ้านเรา
เฮ้ยรีบไปรีบไปเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยกลับบ้านดีกว่า
บ้านไหนอะ
บ้านจริงๆเนี่ยแหละ
เดี๋ยวก็บานในเกมเดี๋ยวก็บานจริง
เฮ้ย
อ้าวว้าว
ขนาดกูไม่มีของมึงก็ยังชนกูเนาะ
อ้าว
เฮ้ย
อะไรอะไรเฮ้ยระวังนะ
ตายตายไหมเนี่ย
ชนถ้าชนแล้วตายแล้วนะ
ไม่ตาย
อ้าวเฮ้ย
เอ้าเมื่อกี้กูเฉียวอะนะเมื่อกี้
อ๋อเฉียว
ตายเปล่า
เฮ้ยกูไม่ตาย
อามาเดี๋ยวเอารถขึ้นบ้านก่อนจะมืดละ
ปีทำไม
ผ่านมาได้ไงวะ
มันมันกำลังลอยเข้าเลย
มึงผ่านมาได้ยังไงโอ๊ก ทะลุเลย
ฮะ
เอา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 
เอาไอ้อาร์ไอ้อาร์ไอ้ช้าๆนี่ อย่ากวนตีนเฮ้ย
เดี๋ยว
ทำไมเหรอ
เอาเข้า
ไอ้ประตูเหี้ยนี่ทำไว้เพื่อ
<laughs> นั่นน่ะสิทำไปเพื่อ
เอา เอา
เพื่อเพื่อ
เออกลับบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเล่นต่อวันหลัง
เฮ้ยติดเลยติดเลยเอา
อ่ะแล้วเจอกัน
เอาเอาเอาทำไมเป็นงี้เอา
กลับบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเล่นวันหลัง
เรามา ล่ำลาคุณอาร์มโอเคไปแล้ว
ก็ save ตรงนี้แหละเออ
เออก็คงจะอยู่แถวๆนี้
รั้วหายเลยตรงนี้หายละ
ก่อนจะลากลาเดี๋ยวเราต้องทำสัญญาก่อน
มีมีอะไรมาก่อนจากลาครับคุณอาร์ม ว่าเลยกิ้วค้างเลย
จากลา
<laughs> คุณนกคุณนก
ไป
<laughs> มาดูรถเราสิครับสวยงาม
ไหนอะ ว่าย
<laughs> สวยงามสวยงาม
อ๋อเข้าใจที่พูดไหม
งามบ้านมึง
ไม่ทราบว่ามึงเล่นเชียอะไรกับมึงครับกูตายแล้วครับมึงรู้ไหมว่ากูเสียดายขนาดไหน skill กู ไปหมดเลยไอ้เต้น ไอ้พวกเวรเอ้ยไอ้เด็กเหี้ย หรือต้องมาเก็บ skill ใหม่เลยโอ้
ไม่เป็นไรตีซอมบี้ไปเลยเดี๋ยวนี้อีกอะ
แหมมึงก็ไม่บอกกูสักคำ ว่ามันทำอะไรวะโพะเข้าให้ โอ้กูละเหนื่อยใจ
ปิดหมอไปเลยปิดไปเลย
กูว่างั้นแหละกูคิดจะปิดตั้งแต่แรกแล้ว ชิบหาย
ไม่งั้นกูมีลั่นไก่ เมื่อกี้มันลั่นมันลั่น
อ๋อลั่นงั้นเหรอโอ้พูดมาได้ลั่น โพะเข้าให้
ลั่นนัดหนึ่งตายอย่างเขียด